อันนี้เบือนหน้าเบือนหน้าเสีย ก็คือมีหน้าไปปราดแล้ว <laughs> เห็นไหม มีหน้าไปปราดแล้ววิตอนนั้นมาจากวิคตะ เพราะฉะนั้นก็มันมีหน้าไปปราดแล้วก็ อันนั้นก็ แปลประโยค3นะแปลใจความหมายก็ต้องแบบ เพราะเป็นผู้เบือนหน้าเสีย จากประโยชน์อันเป็นของตนและประโยชน์ของคนอื่น ต่อไปอีก การรับอุโบสถ การรับอุโบสถที่15เนี่ยย่อมหาไม่ได้ ย่อมหาไม่ได้เหมือนการส่งอุโบสถที่14เพราะไม่มีวัน นะ
เราไม่เข้าใจเลยนะอาจารย์เนี่ยเนาะ
เมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรเนี่ย15เขาบอกว่าอะไรเมื่อกี้เนี่ย15เขาบอกว่าส่งใช่ไหม เขาบอกว่าส่งใช่ไหมเขาไม่ได้บอกว่ารับใช่ไหม ใช่หรือเปล่า เนี่ยเขาบอกว่าส่งนั่นเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่ารับ พักตะจุเข้ามานามแปลว่ารับการรับอุโบสถที่15เขาบอกว่า ไม่ได้ คือหาไม่ได้ก็คือไม่มีนั่นเอง ย่อมไม่มีเหมือนการส่งอะไร เหมือนการส่งอุโบสถที่14เหมือนกัน <laughs> เพราะเขาไม่ได้แปลว่า เขาไม่ได้แปลว่าเขาไม่ได้แปลว่ารับ เขาแปลว่าส่ง <laughs> ก็แปลว่าส่ง แต่ตัวนี้เขาบอกว่ารับเนี่ยที่14นี่เขาบอกว่ารับ เขาไม่ได้บอกว่าส่งรับ เอาง่ายๆก็คือจะรับ อุโบสถที่14ก็ต้องเป็นไง ก็เริ่มตั้งแต่13ใช่ไหม ก็ต้องรักษาอุโบสถตั้งแต่วันที่13ใช่ไหม เมื่อจะส่งเมื่อจะรับ ก็แสดงว่าต้องเป็นผู้รักษาอุโบสถตั้งแต่นู่นวันที่13นู่น อันนี้ก็เรียกว่ารับ เข้าใจนะ อันนี้เขาส่งนะก็ไม่ได้บอกว่ารับนะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าการรับอุโบสถที่15เนี่ย จึงไม่มีเนี่ยจึงไม่มี เหมือนการส่งอุโบสถที่14นั่นแหละ เพราะอะไรเพราะไม่มีวันอภาวะโตว่าไม่มีทิวสะแปลว่าวันเพราะไม่มีวัน ต่อไปอีก ในประกรณ์สัทธนิติ ท่านแก้ไว้ว่า หรือว่าประกรณ์สัทธนิติว่าอย่างนี้ก็ได้นะว่าก็ได้ ชาครธาตุ ตัวนี้ต้องใส่อะไรเข้าไปใส่วัตติเข้าไป
ย่อมเป็นไป
อันนี้เป็นธาตุนะชาครธาตุย่อมเป็นไป ในความสิ้นไปแห่งความหลับ เป็นไปในความสิ้นไปแห่งความหลับความสิ้นไปแห่งความหลับคือความหลับไม่มีก็แสดงว่าตื่นอยู่เสมอใช่ไหม ก็เรียกว่าตื่นนะความสิ้นไปแห่งความหลับก็คือว่าตื่นนะ ต่อไปอีกรูปธาตุรูปแห่งหมวดธาตุมีภูธาตุเป็นต้น ว่า ชาครติ ถ้าเป็นชาครติลงอาปัจจัยประจำหมวดธาตุ เลยมีรูปเป็นชาครติ ก็อย่างนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะมีรูปใช้เหมือนกันนะ ต่อไปอีก นะรูปแห่งธาตุมีตนะธาตุเป็นต้น ว่า ชาคโรติ นะมีรูปชาคโรติก็ว่าหมวดภูธาตุลงอาปัจจัยประจำหมวดธาตุหมวดตนาที่ธาตุลงปัจจัยประจำหมวดธาตุคือโอกับยีระปัจจัย
อืม
อันนี้ก็ต้องชำนาญนะต้องชำนาญ นะท่านแต่งรูปอาขยาตไว้ให้ดูนะแล้วก็บอกหมวดธาตุว่าเป็นหมวดธาตุไหน พวกนี้ก็ต้องจำเอาเองนะหมวดภูธาตุลงปัจจัยประจำหมวดธาตุคืออะไรลงอาปัจจัยก็เลยมีรูปเป็นชาครติ ส่วนหมวดธาตุมีตนาธาตุเป็นต้น ลงปัจจัยประจำหมวดธาตุคืออะไรลงปัจจัยประจำหมวดธาตุคือโอปัจจัยเลยมีรูปเป็นชาคโรติ เหมือนกโรตินั่นแหละ เหมือนกโรตินั่นแหละโอยิระ ในปัตตลูสิทธิก็มีสูตรท่องไว้ง่ายๆตนาทิโตโอยิรา โอกับยิระปัจจัย อันนี้ก็ท่านก็ บอกไว้ให้ง่ายๆนะง่ายๆ ต่อไปข้อที่103อันนี้ต่อไปอีกเนี่ย อะไรเนี่ย การสันนิษฐานในการแห่งอุโบสถนะส่วนตุส่วนแยกออกมาตะเววัฏฐะแยกบทออกมาเป็นตุแล้วก็เอถะ
ตุเปีย
อีทัง
ตุ
ตุแล้วก็เอถะแยกมาตรงนี้แยกให้เห็นนะ อีทัง บวก ตุบวก อิทธะต้องแยกบอกให้ได้นะ ส่วนการสันนิษฐาน ในการแห่งอุโบสถนี้ มีดังต่อไปนี้อีทางนะอีทางมีดังต่อไปนี้ นะมีดังต่อไปนี้นะได้ไหม อันนี้เป็นประธาน เป็นประธานแยกออกมาแยกออกมาให้ได้ มีสระเออยู่ข้างหลังอาเทศอุเป็นวะ ตุอาเทศอุเป็นวะแล้วนะไม่มีสระอยู่ตอเต่าก็เลยมีจุด ตอเต่าก็เลยใช้จุด พยัญชนะตัวไหนมีจุดพยัญชนะตัวนั้นไม่มีสระ เขาเรียกว่าพยัญชนะสังโยค เพราะอาเทศอุไปเป็นวะแล้วนะ ต่อไปอีก นะ เดือน หนึ่ง8 วัน ก็คือวันแปดวันแปด <laughs> เวลาแปลเหมือนเดิมเดือนหนึ่ง8 วัน คือ ในชุนหปัก4 วันคือเข้าไป วัน10วัน5ค่ำวัน8ค่ำวัน14ค่ำวัน15ค่ำ ต่อไปอีกในกาลกปักก็อย่างนั้นเหมือนกัน เป็นการแห่งปกติอุโบสถเนี่ยนะ นี่คือปกติอุโบสถนะ5ค่ำ8ค่ำ14ค่ำ15ค่ำ ในชุนหปัก ในกาลปักก็เหมือนกัน ในกาลปักก็เหมือนกัน อย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นการแห่งปกติอุโบสถ เห็นไหม โยมสุรพงศ์ก็
อาจารย์ครับเขาบอกเดือนละ8 วันเนี่ย
เอาตัวนี้ใช่ไหมปกติ
ผมมี4 วันเองอ่ะ
ฮะ
ผมเดือนหนึ่งมี4 วันเองอ่ะ
ไม่ใช่เดือนหนึ่ง
มันก็
เขาบอกว่าเดือนหนึ่ง8 วัน
ไม่ได้เขาเดือนหนึ่ง8 วันของผมเดือนหนึ่งมี4 วันเองอ่ะ
อ๋อก็เอาเพิ่มก็ได้นี่
เอา แล้วมันจะไปเพิ่มได้ไงเพราะวันพระเขากำหนดไว้แล้ว4 วัน
เอาก็ไม่ได้เอาวันพระเขาเอาเนี่ยเขาเอาตั้งแต่5ค่ำ8ค่ำ14ค่ำ15ค่ำ
อ๋อหมายความว่าจริงๆแล้วมีการ เดือนละ8 ครั้งโดยมี5 ค่ำ8 ค่ำอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมอาจารย์
เนี่ยนี่อย่างนี้แหละก็เรียกว่าเป็น้
โอ
การแห่งปกติอุโบสถ
โอ้มีข้างขึ้นข้างแรมด้วยโอ้โอ้อ๋อนับไม่เหมือนกับที่เราทำอยู่ทุกวันเนอะอาจารย์เนาะ
เอาก็ธรรมดามันก็จะขาดหายไปเรื่อยแหละของเก่ามันก็จะขาดหายไปเรื่อย
โอ้โหนี่ไม่เคยได้ยินเลยเนี่ยเอา5 8 14
บางคนก็เอาแค่ 2 วันก็พอแล้ว8ค่ำ15 ค่ำ
ขึ้น นะ <laughs> ผมว่า8 กับ 15ครับก็เหลือ
ยังไงก็ยังอยู่ในการยังเป็นเวลาของปกติอุโบสถอยู่จะเอาวันไหนก็ยังอยู่ในการของปกติอุโบสถอยู่
ก็ของผมว่ายังเป็นปกตินะไม่มีวันรับวันส่งถูกไหมอาจารย์
เนี่ยท่านกำหนดไว้เนี่ย4 วันภายใน4 วันเนี่ย จะไปรักษาวันไหนอ่ะก็ยังอยู่ในปกติอุโบสถอยู่ยังอยู่ในการของปกติอุโบสถอยู่
อืม
รักษาให้หมดยิ่งดี
<laughs> เออ ไหวหรือเปล่าไม่ไหว
นี่ท่าน
ดีไว้ก็เยอะ
นั้นชี้แจงไม่ให้ถ้าต้องการทำให้หมดเลยก็ยิ่งดี8 วันเดือนหนึ่ง8 วัน8 วัน
เดือนหนึ่งแปด เอา
ใช่ไหม
เอาเอาครับครับครับขอบคุณครับ
เดือนหนึ่ง8 วันในชุณหปักก็คือเดือนหงาย เดือนข้างขึ้น4 วัน นะส่วนกาลปัก ในปักดำดำกาลแปลว่าดำก็คือในข้างแรม เนี่ยจัดเป็นการแห่งปกติอุโบสถ ต่อไปอีก11 วันนะ11 วันตรงนี้นะประธานอยู่ตรงนี้นะประธานอยู่ตรงนี้นะ ประธานอยู่ตรงนี้นะ11 วัน ก็คือเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่ง11 วัน คือ
โอ้
ในชุนหปัก5 วัน คือ4 ค่ำ 6 ค่ำ 7 ค่ำ 9 ค่ำ 13 ค่ำ
อืม โอ
เนี่ย5 วันในชุนหปักนะในชุนหปัก
้
ต่อไปอีก ในกาลปัก ก็6 วันในกาลปัก6 วัน คือ วันแรม1 ค่ำ วันนั้น1 ค่ำต่อไปอีก4 ค่ำ 6 ค่ำ 7 ค่ำ 9 ค่ำ 12 ค่ำ หรือ13 ค่ำ เข้าใจไหม12 ค่ำหรือ13 ค่ำ <laughs> ประมาณสี่
ถ้า แสดงว่ามีสองแบบนะอาจารย์เนี่ยเนาะมี11 วันกับ อะไรเนี่ยมี11วันกับอะไร8 วัน
เป็นการแห่งปฏิชาคระอุโบสถ
มี8 วันกับ11วันอาจารย์ ละมี8 วันกับ11วัน
ปกติอุโบสถนะการแห่งปฏิอุโบสถมี8 วันต่อเดือน ถ้าปฏิชาคระอุโบสถมี11วันต่อเดือน
หืม
เข้าใจไหม
ใช่เป็น โอ้โหนี่เขานับใหม่อะเขานับใหม่แล้วอาจารย์เนาะ
เขานับใหม่เนี่ยเป็นปฏิชาคระอุโบสถเนี่ย
โอ้ โหนี่ปฏิก็เลยมีแปด
งาน
ถ้า
อุโบสถ
ปฏิชะ
อยู่
มี
เดือน
11วะ
8 วัน
โอ้โห โอเคโอเคพอเข้าใจแล้วว่าเขากำหนด
แล้วก็ การแห่งปฏิชาคระอุโบสถเนี่ยมีอยู่เดือนหนึ่ง11วัน เนี่ยเดือนหนึ่ง
เดี๋ยว
วัน
อาจารย์ครับเดี๋ยวนี้ยังมีคนทำแบบนี้อยู่ไหมฮะ
คนไม่ได้เรียนมงคลตรงนี้น่าจะไม่ได้ทำ
โนผมว่าน่าจะไม่ได้ทำผม
อ้าวคำว่าบุญบุญนั้นใครทำคนนั้นก็ได้ตามสะดวก
ก็ถูกก็ได้นะ แล้วอาจารย์ครับแล้วที่เขานับถือทั้งเดือนเนี่ยเขาเรียกอะไรอ่ะ อุโบสถป่ะอาจารย์
เดือนเขาเรียกว่า
หมายว่า เขานับถือทั้งเดือนอย่างเงี้ย
ฤดูฝนเลยฤดูฝนเลยก็เรียกว่าปาติอริยะ
มี
ปา อะไรนะปาติอริยะอุโบสถ
โอ้โห โอ้มีทั้งฤดูฝนอีกเหรอ
เดี๋ยวท่านจะพูดต่อไปเดี๋ยวท่านจะพูดต่อไป
โอ้ ครับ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 
ท่านจะพูดต่อไป
เออยังไม่
ทีนี้
เออ
เคย
ท่านแยกแยะให้เห็น
เฮีย เฮียคะ
ครับ
ถ้าสมมุติเฮียไม่พูดเฮียปิดไมค์หน่อยนะเสียงมันสะท้อน
ก็โอเคครับ
ต่อไปอีกนะต่อไปอีก อันนี้เป็นปฏิชาคละอุโบสถ10 วันในเดือนขาดเดือนที่ไม่เต็มก็คือเดือนขาด11 วันในเดือนเต็ม เห็นไหม ในเดือนเต็ม ที่อื่นจาก ที่อื่นจากนั้นที่อื่นจากนั้น นะไม่ใช่การแห่งอุโบสถ <laughs> ไม่ใช่การแห่งอุโบสถ ไหนเนี่ย ในเดือนขาด10 วันในเดือนขาด มันมีวันไหนบ้างเนี่ย <laughs> ก็นับรวมกันหมดเลยนะ เดือนที่ว่างๆอยู่อ่ะ นี่นะ มีกี่ค่ำเนี่ย2 2 3 4ใช่ไหมไม่2 3อะไร2 3อะไรต่ออีก <laughs> ใช่หรือเปล่าเนี่ย แต่นี้เขาบอกไว้มาลีก็บอกไว้แค่นี้นะทัศะต้องยกวันมาเองนะ10 วันในเดือนขาด11 วัน ในเดือนเต็ม ที่อื่นจาก อุโบสถนั้นที่จะอื่นจากอุโบสถนั้นไม่จัดว่าเป็นการแห่งอุโบสถ นับรวมเอาเองตั้งแต่วันไหน ต่อไปข้อที่104นี่เป็นอะไรเนี่ย